ขอต้อนรับสู่ช่อง Uranian Line คลิปนี้ก็จะเป็นคลิปของชาวราศีมกรสำหรับชาวราศีมกรคนดูคลิปนี้ และชาวราศีเมษชาวราศี ตุลชาวราศีกรกฎ คุณดูคลิปนี้ได้เหตุการณ์จะเกิดขึ้นกับคุณ 100% และสำหรับทุกราศีเลย ไม่ว่าคุณจะเป็นคนราศีใดๆเช่น คุณเป็นคนราศีกันย์คุณเป็นคนราศีมีน คุณจะเป็นคนราศีใดก็แล้วแต่ถ้าเกิดคุณมีดวงดาวเช่นดาวอังคารดาวพุธดาวเสาร์ ดวงดาวต่างๆอยู่ในราศีมกร คุณดูคลิปนี้ได้เหตุการณ์จะเกิดขึ้นกับคุณ 50% บวกลบ ผมจะขอคั่นคลิปนี้นิดนึงนะ ก็คือผมจะมาแนะนำ เรียกว่าผมจะมาแนะนำ อาชีพเสริมที่จะทำให้ คนที่ดูช่องผมเนี่ยสามารถที่จะมีรายได้ เดือนละ 30,000 ขึ้นไปได้สำหรับคนที่สนใจเกี่ยวกับ อาชีพที่คุณสามารถทำได้ทุกคนนะ คืออย่างคนที่มา ดูดวงกับผมอย่างเงี้ย บางทีผมก็ถามว่าเคยดูอะไรมามั่งเขาก็บอกว่าเขาเคยดูไพ่ ผมก็บอกเป็นยังไงมั่งเขาก็บอกว่าก็ดูใน YouTube นี่แหละ ก็คือมีค่าใช้จ่ายบางคนก็คิด500นะ300ก็มี 1,000 ก็มี 1,500 ก็มีอย่างเงี้ย ผมก็ถามว่าเอาแล้วเวลาเขาดูเนี่ยเขา ให้เราเห็นกล้องแล้วให้เราเห็นภาพไพ่ไหมแล้วเราเป็นคนเลือกไหมเขาบอกไม่ ก็คือ ไม่ได้เห็นอะไรเลยเหมือนคุยทางโทรศัพท์ธรรมดาอย่างเงี้ยเอาแล้วผมบอกว่าแล้วใครเป็นคนเลือกเขาบอกก็หมอดูก็เป็นคนบอกว่าได้ไพ่อะไรได้อะไร แล้วส่วนบางคนเนี่ยก็จะเจอแบบว่า พิมพ์เข้าไปในไลน์เช่น2คำถาม3คำถามอย่างเงี้ย นะแล้วเขาก็พิมพ์ตอบมา ผมก็เลยบอกว่าอย่างนี้คุณก็ทำเองก็ได้นี่ คราวนี้ผมก็เลยมาทำคลิปตรงเนี้ยเพื่อให้กับคนที่ดูช่องผมเนี่ยเพื่อเป็นรายได้พิเศษ คุณฟังนะคุณสามารถทำได้ ก็คือ อย่างแรกคุณอาจจะต้องไปซื้อไพ่ก่อนไพ่ทาโร่ คุณอาจจะซื้องงว่าซื้อที่ไหนคุณก็ไปไอ้ร้านที่ชื่อเอเชียบุ๊กร้านเอเชียบุ๊กอ่ะ เอเชียบุ๊กคุณ search ใน Google ก็ได้ว่าร้านอยู่ไหนเพราะว่าผมก็ซื้อที่นั่นแล้วก็มันมีที่นั่นเนี่ยเป็นร้านของ เรียกว่าคนไทยร้านใหญ่นะ ก็จะมีที่อย่างสยามพารากอนอย่างเงี้ยก็มีนะ หรือว่าตามห้างใหญ่ๆอย่างเงี้ยมีหมดคุณ search ใน Google ว่า ร้านเอเชียบุ๊กร้านหนังสือเอเชียบุ๊กอยู่ไหนนะ คราวนี้เนี่ยแล้วคุณจะไปซื้อไพ่ชุดไอ้ที่มันแบบโบราณโบราณหน่อยอ่ะคือ ดั้งเดิมอ่ะก็คือชุด Rider Waite นะคุณจดไว้ Rider Waite Rider Waite เนี่ยคุณไม่แน่ใจคุณก็ไปถามคนขายเจ้าหน้าที่ว่าไพ่ทาโร่ชุด Rider Waite เนี่ยอยู่ตรงไหนถ้าคุณหาไม่เจอแต่เขาก็หยิบให้ นะคุณก็ซื้อไพ่ที่มันใหญ่ๆหน่อยชุดหนึ่งก็ประมาณ500-600อ่ะ เอาแบบมันพิมพ์ที่ต่างประเทศอ่ะคุณภาพมันจะดีหน่อยลงทุนชุดเดียวพอแล้วคุณก็ จะถามผมว่าเอาแล้วไม่ต้องไปเรียนเหรอไม่ต้องเรียน คือคลิปนี้ผมจะทำให้คุณแบบหาตังค์โดยที่ว่าคุณลงทุนแค่500-600นะ คุณก็ไปเปิดในช่อง YouTube ช่องที่เป็นไพ่นะ คุณก็เอากระดาษมาสัก 3-4 แผ่นแล้วคุณก็จดเลย เช่น สมมติคุณฟังราศีเมษเขาพูดอย่างนี้งี้งี้งี้ คุณก็ จดเลยว่า ราศีนี้เขาพูดอย่างนี้อย่างนี้ใช่ไหม แล้วก็ สมมุติว่า10คำที่หนึ่งประโยคเนี่ยสมมุติว่าหรือว่า10ประโยคที่คุณจะพูดเนี่ยคุณก็พูดแบบ เป็นคำที่แบบเป็นภาษาไทยสัก8คำและอีก2คำใน1ประโยคคุณก็ใส่เป็นภาษาอังกฤษให้มันดูแบบ ว่าเรามีความรู้แบบเดินๆหน่อยอะไรประมาณนี้ แล้วคุณก็ ไม่ต้องไปซื้อกล้องอะไรคุณก็เอาโทรศัพท์มือถือคุณนั่นแหละนะถ่าย นะแล้วคุณก็ไม่ต้องตัดต่อแล้วคุณก็อัปโหลดลง YouTube เลย คราวนี้คนก็จะถามว่าอ้าวเราต้องเห็นหน้าเราไหมผมก็จะบอกว่าคุณก็ไม่ต้องทำให้เห็นหน้าคุณนะคุณก็ทำแบบไหนคุณก็จะถามผมคุณก็เอาไพ่มาเนี่ยแล้วคุณก็มาวางเงี้ยคุณอาจจะวาง6ใบ9ใบก็ได้ แล้วคุณก็เตรียมคำพูดว่าคุณจะพูดราศีนี้ราศีนี้นะแล้วคุณก็ทำคลิปหนึ่งแค่10นาทีพอไม่ต้องเกินกว่านี้7นาที10นาทีก็ได้เอาสั้นๆ เน้นคลิปเรื่องความรักเพราะว่าคนเขาอยากฟังใช่ไหมและ คุณก็พูดแต่เรื่องดีๆอ่ะที่มันเป็นด้านบวกสัก80อีก 20% ด้านลบหน่อยมันจะได้มีผสมผสานกัน นะและ คราวนี้เนี่ยถ้าเกิดแล้วคุณก็บอกว่าถ้าใครสนใจดูดวงนะหรือคุณจะพิมพ์ไปหรืออะไรก็ว่าไป ในรายละเอียดในช่อง YouTube ใช่ไหม คุณก็เอาแบบราคาถูกไม่ต้องเอาแพงใช่ไหม ก็เช่น 3คำถามถ้าเกิดคุณไม่อยากพิมพ์ใช่ไหมไม่อยากให้เขาคุยกับคุณก่อนหรือว่ามี2แบบก็คือ3คำถามพิมพ์ตอบในไลน์299 บาทอย่างเงี้ย3คำถามอย่างเงี้ยพิมพ์ตอบในไลน์ หรือถ้าเกิดสมมุติว่าเขาอยากจะคุยกับเราใช่ป่ะครับ คุณก็อาจจะเพิ่มราคาหน่อยเป็น399นะคุยประมาณ เรียกว่ายังไงอ่ะสัก คุยสัก20นาทีนะ คุย20นาที คุย20นาที399แล้วก็ เวลาที่เขาคุยเนี่ย คุณก็อาจจะไม่ต้องให้เขาเห็น ไม่ต้องวิดีโอคอลพูดอย่างนี้ดีกว่า คุณก็เหมือนคุยทางโทรศัพท์ เหมือนคุยทางโทรศัพท์นะ คุยไลน์คุยทางโทรศัพท์อย่างเงี้ย แล้วสมมติ3คำถามที่เขาถามคุณใช่ไหมผมจะให้คุณเห็นอย่างนี้ คุณเวลาคุณคุยกับเขานะคุณก็จะบอกว่า อาจารย์เนี่ยก็คือจะอ่านตามหน้าไพ่นะคุณพูดแค่นี้นะ แต่เวลาคุณเรียงไพ่คุณก็เรียงไพ่ที่มันแบบเห็นหน้าไพ่มาอย่างเงี้ย นะเห็นหมดเลยคุณไม่ต้องไปคว่ำหน้านะคุณก็เรียงให้มันเห็นหน้าแบบเนี้ยที่ผมเห็นให้คุณเห็นอยู่แล้วคุณก็แบ่งเป็นสองอันก็คือว่า แบบ ด้านบนเนี่ย ด้านบนนี่ก็คือ ไพ่ที่มันแย่ๆนะด้านล่างก็คือไพ่ที่มันดีๆอย่างเงี้ย พอคราวนี้เนี่ยคุณแบ่งเป็นสองอันอย่างนี้ใช่ไหมแล้วสมมติเขาถามคำถามสามคำถามคำถามแรกเขาถามคุณว่า อาจารย์คะทำไมช่วงนี้เนี่ยความรักของหนูเนี่ย ทำไมแฟนหนูเขา แบบเปลี่ยนไปเขาไม่กลับมาหาหนู เนี่ยทำไมเป็นอย่างนี้ล่ะคะหนูกลุ้มใจมาก
คราวนี้วันที่ผมเห็นสมการนะครับ ก็คือวันที่ 12 ครับ เดือน 9 นะครับ กันยายนนะครับ 2565 นะครับ คือวันตรงกลาง สามารถเกิดก่อนได้ 2 วันถึง 3 วัน และเกิดหลังได้ 2 วันถึง 3 วันนะครับ อิทธิพลทั้งหมดรวม 7 วันนะครับ อันนี้เนี่ย เรามาดูนะครับ สมการนี้นะครับ จุดเมษสุรังสีกับดาวทิพย์เซอุสเท่ากับจุดเจ้าชะตาโหนดความสัมพันธ์ ความหมายจะแปลว่า พัวพันกับ ผลิตผล ที่จุดไฟได้ เครื่องจักรกลหรืออาวุธต่างๆ กฎแห่งธรรมชาติ อิทธิพลของธรรมชาติ อันนี้ผมอ่านจากตำราเยอรมันนะครับ เดี๋ยวผมจะมาลงรายละเอียดนะครับ ทุกราศีนะครับ ถ้าเกิดคุณมีจุดเจ้าตาครับ หรือดวงดาวนะครับ อยู่ที่ค่าองศาที่ 20 องศา ราศีมกร 53 ลิปดา เหตุการณ์จะเกิดขึ้นในคุณ 100% นะครับ แต่ถ้าเลื่อนมาก็จะเกิดขึ้น 90 80 70% นะลดหลั่นกันไปนะครับ คราวนี้เนี่ย ถ้าเป็นเรื่องงานช่วงดีที่ดี 70% นะครับ ผมจะอธิบายตามนี้นะครับ จุดที่มันสูญรังสีที่ผมอธิบายเมื่อสักครู่ที่ 20 องศา ราศีมกร 53 ลิปดาเนี่ย ได้รับอิทธิพลของตัวนี้นะครับ ของ
คำถามแรกเรารู้ใช่ไหม ว่าเขาพูดเรื่องที่แบบกลุ้มใจใช่ไหม <coughs> คุณก็ไปหยิบไพ่พวกที่มันแย่ๆเนี่ย คุณก็หยิบนี้เลยก็ได้คุณจะหยิบดาบ10ก็ได้คุณจะหยิบไพ่เดทอย่างนี้ก็ได้ใช่ไหม หรือคุณจะหยิบดาบ9อย่างเงี้ยก็ได้ อ่ะสมมติว่าคุณมีหยิบมาคุณหยิบไพ่ดาบ9ใช่ไหม คุณก็บอกว่าอ๋อช่วงนี้เหรอความรักของคุณเนี่ยมันแย่มากเลยนะ ถ้าคุณไม่แน่ใจคุณยังพูดไม่เก่งใช่ไหมคุณก็อ่านตามหน้าไพ่ อย่างว่าหน้าไพ่เนี่ยมันเห็นดาบใช่ไหมคุณก็จะบอกว่าช่วงนี้ชีวิตของความรักของคุณเนี่ยมันย่ำแย่มากเหมือนโดนแทงข้างหลังความรักของคุณเนี่ยมันมีปัญหา เนี่ย ทำให้คุณไม่สบายใจคุณหลับอะไรอย่างเงี้ย คุณก็ยังแบบ ยังคิดถึงความทรงจำที่มันแย่ๆอยู่อ่ะ เนี่ย แล้วเขาก็จะถามเราว่าจริงเหรอคะอาจารย์ เราก็บอกว่าจริงเนี่ยพอหน้าไพ่มันออกมาอย่างนี้ก็เราไปหยิบไพ่ไอ้ดาบเก้าไงแต่ถ้าเกิดว่าคุณไปคว่ำหน้าอย่างเงี้ยคุณก็ไปหยิบมา ไปหยิบใบอะไรอย่างเงี้ยคุณก็ไม่รู้ใช่ป่ะคราวนี้คือเราทำให้เขาสบายใจคือ concept ทำให้เขาสบายใจพูดหลักจิตวิทยา เพราะว่า ก็คือเราพูดให้เขาสบายใจใช่ไหม ตอนนี้คำถามแรกก็ถามอย่างนี้พอคำถามที่สองเขาก็จะถามว่า แล้วเขาจะกลับมาหาหนูไหมอย่างเงี้ยคุณก็ไปหยิบไพ่นี่เลย คุณก็หยิบไพ่ที่มันดีเพราะเขาจิตใจเขาแย่ใช่ไหม คุณก็ไปหยิบไพ่ที่มันดีดีดีมากเรื่องความรักอ่ะ ก็คือไพ่ เรียกว่า The Lover อ่ะนี่ The Lover จะดีสุดใช่ไหม อ่ะหรือไพ่สองถ้วยอะไรก็ว่าไปแต่เอา The Lover แล้วกันเพราะ Lover ยังไงคนมันฟังว่า Lover คือความรักใช่ไหม เช่น เขาถามว่าแล้วคำถามที่สองแล้วความรักของหนูอ่ะมันจะดีขึ้นบ้างไหมคะคุณก็ไปหยิบนี่ไพ่ The Lover อ๋อคุณได้ไพ่ The Lover นะความรักของคุณจะดี มันจะมีโอกาสที่จะกลับมา จริงเหรอคะคุณก็ต้องบอกว่าจริงก็เนี่ยอาจารย์ ไพ่ที่หยิบใบที่สองเนี่ยมันคือไพ่ The Lover ความรักของคุณดีมากเลย เขาก็จะแบบย้ำว่าจริงเหรอคะคุณก็ต้องย้ำว่าจริง เนี่ย The Lover ก็คือว่าเราได้ The Lover จริง คือคุณได้ The Lover จริงๆคุณก็พูดตามนี้ คราวนี้คำถามที่สองทำให้เขาสบายใจแล้ว แล้วเขาจะเย้มจะเน้นย้ำคำถามที่สามเขาก็จะถามว่า แล้ว เช่นเขาจะถามว่า แล้วโอกาสที่หนูกับเขาเนี่ย จะมีโอกาสได้กลับมารักกันอีกครั้งหนึ่งไหมเขาจะกลับมาหาหนูไหม คราวนี้เขาต้องการย้ำความสำเร็จใช่ไหม คุณก็ไปหยิบไพ่ที่มันแบบดูดีที่สุดอ่ะ อันเนี้ยอ่ะสมมติว่าเป็นไพ่10ถ้วย คุณก็หยิบไพ่คุณเห็น10ถ้วยคุณก็หยิบ เนี่ย คำถามที่สามคุณได้ไพ่ถ้วย10นะ ถ้วย10แปลว่าอะไรคะเขาจะงงเนี่ยถ้วยคุณก็บอกว่าเรื่องความรัก แล้ว10นี่คือสูงส่งก็คือแบบ ความรักของคุณเนี่ยมีโอกาสประสบความสำเร็จ เนี่ยมีโอกาสที่เขาจะกลับมาหาเราได้แต่งงานกันเป็นคู่ครองที่ดี จริงเหรอคะคุณก็บอกว่าใช่เพราะความหมายถ้วย10เนี่ยมันคือการเฉลิมฉลองอย่างเงี้ยเขาก็จะสบายใจ อันเนี้ย ก็คือเราพูดหลักจิตวิทยาเพื่อทำให้เขาสบายใจใช่ไหมก็คือเรียกว่า win-win ทั้งสองฝ่ายคุณก็ win เขาก็ win ใช่ไหมเขาจ่ายตังค์299 399เนี่ยคือมันก็ไม่ได้เยอะมากมายเขาก็คือมันก็เงินน่ะแต่เขาก็แบบสามารถจ่ายได้แล้วเขาก็สบายใจ แล้วคุณก็ได้เงินมาเพื่อ แบบซื้อข้าวปลาอาหารอย่างเงี้ยใช่ไหมวันหนึ่งคุณก็ทำ3คนตีวันละ 1,900 เดือนหนึ่งทำทุกวันอย่างเงี้ยวันละชั่วโมงกว่าชั่วโมงครึ่งใช่ไหม คุณก็มีรายได้เดือนละ 30,000 แล้วสบายอย่างเงี้ยทุกคนก็สามารถทำได้ นะอันเนี้ย แล้วคนก็จะถามผมว่าอ้าวแล้วอย่างนี้หมอดูใน YouTube เนี่ยที่เป็นไพ่เนี่ยสมมติมี30คนอย่างเงี้ยแล้วมันจะไม่ไปแย่งงานเขาหรอคุณอย่าไปคิดอย่างนี้สิคิดว่าประเทศไทยมีประชากร70ล้านคนใช่ไหม คุณอาจจะทำเพิ่มมาอีกสักคนนึงเป็น3คนที่31ก็คงไม่เป็นไรหรอกหรืออาจจะมี หมอดูที่เป็นไพ่เนี่ยแบบที่ผมมาแนะนำอาชีพอย่างเงี้ยเพิ่มอีกสัก500คน100คน1,000คนอย่างเงี้ยมันก็ไม่เป็นไรเนี่ยเพราะทุกคนมีสิทธิ์ถูกไหมมันก็เหมือนเรียกว่าเหมือนแท็กซี่ในกรุงเทพอย่างเงี้ยแท็กซี่ในกรุงเทพมีต้อง100,000 คันอย่างเงี้ยจดทะเบียนอย่างเงี้ยใช่ไหมจะบอกให้เขาบอกเอ้ยไม่ได้ห้ามมี100,000 คันต้องมี10,000 คันมี1,000 คันอย่างเงี้ยมันก็ไม่ได้ เพราะว่าประชากรที่กรุงเทพมันกี่ล้านคนน่ะถูกไหม อันนี้คือผมมาแนะนำก็คือเป็นอาชีพที่ทำให้คุณสามารถทำได้นะแล้วคุณก็เอากระดาษเนี่ยอย่างที่ผมบอกจดเลยว่าราศีเมษคุณจะพูดอะไรคุณก็เตรียมประโยคที่มันแบบแย่ๆ สัก20ประโยคแล้วก็ประโยคดีๆสัก30ประโยคคำที่มันแบบดูดีๆแล้วก็ศัพท์ภาษาอังกฤษที่มันดูแบบดู work work ฟังดูแล้วมันแบบว่า เรียกว่ายังไงอ่ะฟังดูแล้วคุณมีความรู้อ่ะแล้วคุณก็มาทำคลิปใช่ไหมแต่ว่าเวลาที่คุณพูดกับเขาเนี่ยถ้าเขาดู399อย่างเงี้ยคุณก็อาจจะไม่จำเป็นที่จะต้องพูดภาษาอังกฤษพูดแบบ ให้เขาสบายใจพูดแบบตาตอนยอนนิดๆเหมือนแม่ปลอบลูกอย่างเงี้ย คือคุณทำให้เขาสบายอกสบายใจอย่างเงี้ยเขาก็มีความรู้สึกว่า แบบสบายใจอ่ะเพราะคนมันเครียดไง ใช่ไหมเราพูดตามหลักจิตวิทยาเพราะว่า ผมก็ถามลูกค้าผมที่เขาไปดูไพ่มาผมถามว่าดูเป็นยังไงเขาก็บอกว่าก็ คือมันทีมก็ไม่โดนอะไรอย่างเงี้ย ผมก็บอกว่า อย่างนี้คุณก็ทำเองได้นะผมก็แนะนำอาชีพอะไรอย่างเงี้ย ทีนี้ผมก็เลยมาทำคลิปส่วนถ้าเกิดว่าคนที่ทำแล้วประสบความสำเร็จหรือได้ตังอะไรหรือได้ มีปัญหาอะไรก็ พิมพ์เข้ามาใน YouTube ช่องผมได้คอมเมนต์มาได้นะอันนี้คือผมมาแนะนำอาชีพให้เพราะว่า คุณก็ทำได้คุณทำได้ทุกคนทำได้อันเนี้ย นะ ผมก็เลยมาแนะนำให้ นะครับ
ดาวพฤหัสในราศีธนู อันจุดอิทธิพลตรงนี้ก็คือจุดกึ่งกลางระหว่างจุดเมษนะครับ กับ ดาวทิพย์เซอุสนะครับ center ตรงกลางเรียกว่าศูนย์รังสี คราวนี้ดาวพฤหัสอันนี้ที่ได้รับอิทธิพลเนี่ย ก็คือราศีธนูก็คือ จะเป็นจุดที่บอกว่า ช่วงนั้นเนี่ยคุณมีโอกาสที่คุณจะมีเรื่องของความสำเร็จ ในเรื่องของการขยายตัวบางอย่าง เช่น บางคนอาจจะมีเรื่องของการติดต่อกับ ชาวต่างชาติหรือการติดต่อกับลูกค้าที่อยู่ไกลๆหรือ งานที่คุณทำไว้ อาจจะแบบมีความสำเร็จที่เติบโตมากขึ้น เช่น สมมุตินะให้คุณเห็นภาพนะคุณจะได้ไปประยุกต์ สมมุติว่าช่วงนั้นคุณ สมมติเราขายของเงี้ยเราขายของได้วันละพัน ถึงช่วงนั้นคุณอาจจะได้วันละ1,500 2,000แบบนี้ก็ได้ก็คือ ดาวพฤหัสมันคือการขยายตัว การขยายตัวของความสำเร็จในเรื่องของ รายได้ผลผลิตของคุณ หรือเรื่องของ สำหรับใครที่ฟังครั้งแรกผมบอกเลยคุณอาจจะฟังไม่รู้เรื่องงงๆก็ไม่ต้องตกใจฟังหลายๆรอบ เพราะผมอ่านจากวงโคจรจริงนะครับ สำหรับคนที่สนใจอยากจะเรียนดวงยูเรเนียนช่วงนี้ผมเปิดสอนแล้ว ค่าเรียนคอร์สหนึ่ง 28,000 บาทรวมโปรแกรมด้วยนะครับ ผมจะไปสอนคุณส่วนตัวสอนออนไลน์ที่บ้านคุณหน้าจอคอมคุณที่บ้าน แล้วก็จะให้คุณทำเวิร์กช็อปก็คือให้คุณทำเลย คือสอนแล้วก็ให้คุณทำคือคลิกตรงนี้ทำนี้ แล้วเวลาสอนเสร็จเนี่ยผมก็จะส่งคลิปวิดีโอการสอนระหว่างคุณกับผมเนี่ยไปให้คุณ เวลาคุณแบบ ไม่รู้เรื่องคุณก็เปิดคลิปนี้แล้วคุณก็จะทำเป็น แล้วผมสอนเนี่ยคอร์สหนึ่ง10 วัน 10 ชั่วโมง ผมรับรองผล 100% ว่าเมื่อคุณเรียนจบแล้วคุณดูดวงของคุณเองเป็นแน่นอน ดูดวงรายปีรายเดือนรายสัปดาห์ ดูดวงประกบกับคนที่มาชอบคุณ เขาจะมาหลอกคุณไหมความสัมพันธ์จะไปได้ไหมหรือว่าบางคนทำธุรกิจไอ้คนที่มาทำธุรกิจกับคุณมันจะหลอกคุณไหมมันจะโกงเราไหม เราก็สามารถที่จะดูได้ ผมสอนตั้งแต่พื้นฐานไปจนถึงขั้นสูงแล้วก็บอกเลยว่า ผมบอกข้อมูลหมดไม่มีสอนเลี้ยงไข้ ให้หมดเพราะผมคิดว่าการให้หมดเนี่ยมันจะได้ไม่เป็นบาปไม่เป็นเวรกรรมต่อกัน คือคนที่มาเรียนดวงยูเรเนียนเนี่ย ผมเชื่อว่า 99% เนี่ยเขาอยากดูดวงเพื่อ อยากเรียนเพื่อดูดวงเขาเองเป็นนะผมก็จะสอนหมด ไม่มีเลี้ยงไข้แน่นอนเพราะว่า บางคนเนี่ยไปเรียนบางที่เนี่ยค่าเรียน 2-3 หมื่นอย่างเงี้ย ไอ้ 80% แรกเนี่ยเขาจะสอนแบบปรัชญาดาวอ่ะเช่น ดาวศุกร์เดินยังไงฤดูแบ่งกี่ฤดูโคจรคือไอ้พวกเนี้ยไอ้ระบบ การความหมายของดาวแล้วพวกนี้มันหาในอินเทอร์เน็ตได้ แล้วพอมันผ่านข้อมูล 80% ไปแล้วใช่ไหมเขาจะสอนอย่างเงี้ยเขาก็จะบอกว่ามันเป็นพื้นฐานปรัชญาดาวคุณต้องรู้นะ แล้วอีก 20% ที่เหลือเนี่ยเขาจะสอนดวงยูเรเนียน ซึ่งพอสอนสักพักมันก็ครบ 100% ก็จบคอร์สคราวนี้ไอ้คนที่เรียนเนี่ยมันก็จะเรียนแล้วมันจะงงๆเรียนไม่รู้เรื่อง เมื่อเรียนไม่รู้เรื่องเนี่ย เขาก็จะบอกอ๋อโอเคอยากจะเรียนคอร์ส2ซ้ำได้ลดค่าเรียนครึ่งนึงนะ จาก 30,000 จ่าย 10,000 15,000 อย่างเงี้ยบางคนก็อยากจะเรียนต่ออย่างเงี้ยเพื่อเขาอยากจะเรียนดูดวงยูเนียนเป็นเขาก็ต้องมาเรียนคอร์ส2กับคนใหม่ที่มาเรียน ครั้งแรกมันก็จะเรียนปนกันใช่ไหม คราวนี้ไอ้ 80% ในคอร์ส2ที่เขาไปเรียนเนี่ยเขาก็ไอ้คนสอนก็จะสอนปรัชญาดาวมันก็น่าเบื่อเหมือนเดิม ใช่ไหมก็เหมือนสอนเลี้ยงไข้ พอเหลือ 20% หลังมาสอนดวงยูเรเนียนเนี่ย พอสอนแป๊บเดียวคนที่เรียนคอร์ส2ต่อก็จะแบบรู้ไม่เยอะแล้วก็จะหมดคอร์สอีก แล้วก็ต้องจำเป็นเหมือนโดนดึงบังคับอะนิดๆอะ ถ้าคุณอยากจะเรียนรู้คุณก็มาลงคอร์ส3ก็อีก 10,000 15,000จากค่าเรียนเต็ม 30,000 แบบนี้มันคือการสอนเลี้ยงไข้ไงแต่คนสอนเขามักจะอ้างว่าอ๋อมันเป็นพื้นฐานนะคุณต้องมีพื้นฐานให้แน่น นะมันต้องเรียนแล้วตกผลึกไม่ต้องรีบร้อน คือจริงๆเนี่ยบางคนเขาไม่มีเวลาว่างมาเรียนแบบ3 ปี 5 ปีแบบชิลๆแบบนี้บางคนก็ต้องไปทำงานทำมาหากินของเขาอยู่ คือมันจะมีประเภทนี้อยู่ในสังคม คือบางคนอาจจะไม่รู้อันนี้ผมเอาข้อมูลจริงมาบอก ซึ่ง คนสอนบางคนเขาก็จะบอกว่าโอ้ยเขาสอนมานานประสบการณ์10 ปี 20 ปี 30 ปีนู่น เพื่ออะไรเพื่อสร้างเครดิต คือจริงๆแล้วถ้าเกิดประสบการณ์ 20-30 ปีเนี่ยผมบอกเลยว่า ถ้าคุณประสบการณ์ขนาดนั้นเนี่ย คนที่มาเรียนกับคุณคอร์สเดียวอ่ะ คุณต้องสอนให้คนที่เรียนเนี่ยเป็นแล้วก็เก่งเลยแต่คนที่สอนเนี่ยเขาจะอ้างว่าอะไรรู้ป่ะ อ๋อคุณต้องไปศึกษา คุณต้องไปทบทวนโหราศาสตร์ซึ่งจริงๆแล้วไอ้คนสอนเนี่ยเขาบอกข้อมูลไม่หมด เหมือนเขากักไง เขาไม่ให้ข้อมูลหมดเมื่อเขาให้ข้อมูลเราไม่หมดเราจะไปเก่งได้ไง ซึ่ง สิ่งที่ผมสอนเนี่ย10 วันเนี่ย ข้อมูลที่ผม มุด ผมเรียนรู้มา10 ปีเนี่ย คนสอนก็จะปล่อยข้อมูลทีละนิด แต่ภายใน10 ปีที่ผมรู้ข้อมูลมาหมดเนี่ย ภายใน10 วันเนี่ย10 ชั่วโมงเนี่ย ผมบอกข้อมูลคุณหมดเลยไม่มีกัก ไม่มีกักแบบให้คุณต้องมาเรียนคอร์ส2ซ้ำโดยที่ว่าเหมือนเป็นการบังคับ ไม่มีผมให้หมดอันนี้ผมก็เลย มาบอกว่า สอนเต็มที่ไม่มีเลี้ยงไข้ แล้วก็ไม่มีใครกล้าพูดเหมือนผม ว่ารับรองผล 100% ว่าเรียนแล้วดูดวงเองเป็นแน่นอนเอาอย่างนี้ถ้าคุณไปเรียนที่ไหนก็แล้วแต่ คุณก็อาจจะถามคนที่สอน ถ้าหนูเรียนแล้วเนี่ยรับรองผล 100% ไหมว่าหนูเรียนจบคอร์สนี้แล้วอ่ะคอร์สหนึ่งที่เรียนกับ คนสอนเนี่ยหนูอ่ะ ดูดวงยูเรเนียนเองเป็นแน่นอน 100% ดูดวงรายปีรายเดือนรายสัปดาห์เป็น คุณย้ำกับคนที่คุณจะไปจ่ายตังค์เขาอะ ว่าเขาอะ รับรองผล 100% เปล่า ถ้าเขาตอบอ้างนู่นอ้างนี่ว่ามันต้องไปฝึก ก็แสดงว่าคุณก็อาจจะโดนเลี้ยงไข้ คือคนสอนบอกข้อมูลคุณไม่หมด เพื่อดึงให้คุณมาเรียนคอร์สต่อไปเหมือนเขาจะเอาตังค์คุณต่อไง อันนี้คือผมบอกเทคนิคให้นะ ก็สำหรับ คนที่สนใจอยากสมัครสมาชิกช่องรายเดือนทั้งสองช่องเนี่ย วันที่เกิดเหตุการณ์ทั้งสองช่องยังไม่เหมือนกัน คุณก็แอดไลน์มาผมจะหาชุดเจ้าตาฟรีมูลค่า444 บาทให้คุณ คุณจะได้รู้ว่าคุณดูราศีไหนก่อนหลังแล้วก็ ดาวดวงไหนมีอิทธิพลกับคุณมากน้อยนะ คุณจะได้ดูคลิปก่อนคนที่ไม่ได้เป็นสมาชิก30 วัน ระหว่างดูคลิปจะไม่มีโฆษณาอันนี้ผมก็เลยมาประชาสัมพันธ์ นะ ความสำเร็จที่ขยายตัวมากขึ้นหรือบางคนอาจจะแบบ ทำงานอยู่ในองค์กร คุณอาจจะแบบ ทำงานที่รับมอบหมายได้สำเร็จอย่างรุ่ล่วงได้ดีขึ้น หรือคุณอาจจะได้รับหน้าที่ ความรับผิดชอบที่เติบโตมากขึ้น เช่น ต้องไปทำงานหน้าที่อีกหน้าที่หนึ่ง ที่ อาจจะเป็นหน้าที่ที่เติบโตหรือตำแหน่งงานที่ ขยายตัวมีความรับผิดชอบมากขึ้นกว่าเก่าแบบนี้ก็ได้ หรือบางคนอาจจะมีเรื่องของการติดต่อกับ ผู้คนที่อยู่ไกลๆหรือต่างประเทศ แล้วเราอาจจะมองเห็นเรื่องความสำเร็จ ที่เราเห็นข้างหน้าก็คือ พฤหัสเนี่ยมันคือ แปลว่าเรื่องความสำเร็จด้วย ทีนี้เดี๋ยวผมจะ อ่านความหมายดาวพฤหัสในดวงยูเนียนให้คุณฟังด้วยนะเผื่อคุณจะได้ไปประยุกต์กับอาชีพสิ่งแวดล้อมของคุณด้วย ดาวพฤหัสในดวงยูเรเนียนเนี่ยความหมายมันจะแปลว่า ความรู้สึกชื่นบาน ความพึงพอใจ โชคลาภเงิน ความสำเร็จ ความหมายทั่วไป ความสุข บุญกุศล การขยายตัว ความสมบูรณ์ เงินทอง ความหวังดี ความกรุณา คุณความดี โชคลาภใหญ่ อันนี้คือความหมายของดาวพฤหัสในดวงยูเรเนียนนะครับ ซึ่งตรงนี้มันเป็นความหมายที่ดี คราวนี้เรามาลงรายละเอียดตรงนี้ต่อนะครับ ดาวทิพย์เซอุสเนี่ยก็คือทิศทางเป็นไปตามเป้าหมาย คราวนี้เนี่ยทิศทางเป็นไปตามเป้าหมายเนี่ยก็อยู่ที่ 26 องศาราศีตุล 47 ลิบดา อันนี้ก็ได้รับอิทธิพลของดาวยูเรนัสในราศีตุลยูเรนัสก็คือเรื่อง เทคโนโลยีเรื่องการติดต่อแบบรวดเร็วไม่ได้คาดคิดคาดฝัน เช่นอาจจะมีลูกค้ามาหาคุณ โดยที่ว่าคุณอาจจะไม่ได้คาดคิด และคุณทำให้คุณอาจจะแบบได้งานชิ้นนี้ โดยที่ว่าคุณก็ไม่ได้คาดคิด หรือคุณอาจจะได้ความรับผิดชอบหน้าที่การงานที่เติบโตมากขึ้น โดยที่ว่า คุณเองก็แบบ ได้มาแบบงงๆ หรือแบบ คราวนี้เนี่ยผมจะมาทำตัวอย่างให้คุณดูนะครับ การประกบดวงของผู้ชายผู้หญิงนะครับ วงในสีฟ้าเนี่ยอันนี้คือดาว กำเนิดของผู้หญิงนะครับ และวงนอกสีขาวเนี่ย คือดาวกำเนิดของผู้ชายนะครับ คราวนี้เนี่ยถ้าคนสองคนนี้เขาแต่งงานกันจะเกิดอะไรขึ้น คุณดูนะครับ ในดวงกำเนิดของผู้หญิงเนี่ย จุดเจ้าตาจันเนี่ยเขาตรงข้ามกับดาวทิพย์ฮาเดสก็คือความเป็นม่ายทุกขเวทนา อาชีพฮาเดสเนี่ยก็คืออาชีพที่เกี่ยวกับงานด้านสาธารณสุขอย่างเงี้ยก็ได้นะครับ และก็มาเจอทำมุม 45 องศากับดาวเสาร์ ในดาวกำเนิดเขาแล้วก็ทำมุม 90 องศากับเมริเดียน เมริเดียนก็หมายถึงพ่อสามี คราวนี้จุดเจ้าตาจันก็หมายถึงความเป็นแม่อารมณ์ผู้หญิงในบ้าน คราวนี้เนี่ยพอเขาแต่งงานเนี่ย ดาววงนอกสีขาวเนี่ยคือดาวกำเนิดของผู้ชาย พอเราเอาดวงมาประกบดูนะครับ จุดเจ้าตาจันของผู้ชาย ก็มาเจอกับ จุดเจ้าตาจันกำเนิดของผู้หญิง ถ้า อันเนี้ยถ้าเกิดมาประกบกันอย่างเงี้ยแล้วเจอแค่เนี้ยถือว่าดีมาก คือ เรียกว่า ทางดวงยูเรเนียนเนี่ยเขาเรียกว่า aspect คือทับกัน ถ้าเจอกันแค่นี้นะ จันทร์วงนอกมาเจอจันทร์กำเนิด คือจันทร์ของผู้ชายมาเจอจันทร์ของผู้หญิง อันเนี้ยดี แต่ มันไม่ได้แค่นั้น จุดเจ้าตาจันทร์ของผู้ชายเนี่ย ก็ต้องมาเจอดาวเสาร์ของกำเนิดของผู้หญิง จันทร์เสาร์เนี่ยแปลว่าแม่ม่ายแล้วก็มาเจอดาวทิพย์ฮาเดสของผู้หญิงด้วย และ ในดาวกำเนิดของผู้ชายเนี่ย จุดเจ้าตาจันทร์เนี่ยเขาเนี่ย ก็คือ ตรงข้าม 180 องศากับดาวเนปจูน ก็คือมีภรรยาที่ ไม่ชัดเจน คราวนี้พอเอาดวงมาประกบอย่างเงี้ยมันก็จะแปลว่า เมื่อเขาแต่งงานกันเนี่ย ก็จะเป็นภรรยาที่ มีโอกาสเลิกหรือว่า มีความทุกข์เวทนาฮาเดส อันเนี้ยเป็นสิ่งที่ ค่อนข้างที่จะทำให้ไม่ค่อยดีอ่ะ อันเนี้ยเราต้องระวังนะครับ อันนี้ผมก็เลยมาทำตัวอย่างให้ และก็อีกอย่างหนึ่งเนี่ย จันทร์เนี่ยก็หมายถึง ภรรยาความเป็นแม่เมอริเดียนหมายถึงพ่อสามี เหมือนแต่งงานกันแล้วเนี่ยก็คือเป็นสามีภรรยาที่มีข้อจำกัดก็คือ อยู่กันไม่ได้หรือว่ามีปัญหาความทุกข์เวทนา ก็คือฮาเดสดาวเสาร์นี่ก็คือข้อจำกัด เช่นอาจจะมีบางสิ่งบางอย่างที่ไม่ค่อย เข้ารูปเข้ารอยในการที่จะสื่อสารทำให้มีความไม่ชัดเจนเพราะว่ามีดาวเนปจูน คือจุดเจ้าตามโยงเนี่ยแล้วก็มีดาวพวกนี้ อันเนี้ยก็คือ มันจะเป็นผลที่ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ ผมก็เลยมาทำตัวอย่างให้ นะครับ ไม่ได้คาดคิดว่าจะมีความสำเร็จหรือโชคใหญ่ มาหาเราแต่มาแบบที่เราไม่ได้ตั้งตัวอย่างนี้ก็ได้ หรืออาจจะมาแบบทางโลกออนไลน์ก็ได้ว่าดาวยูเรนัสเนี่ยแปลว่า ทันสมัยเทคโนโลยี ปัจจุบันคำว่าทันสมัยเทคโนโลยีก็จะแปลความหมาย ประยุกต์เป็นโลกอินเทอร์เน็ตโลกไซเบอร์ออนไลน์ ขายของออนไลน์การติดต่ออินเทอร์เน็ตอีเมล ไลน์ เฟซบุ๊กทั้งหลายอย่างเงี้ยก็สามารถที่จะตีความหมายได้ว่ามันแปลว่าความทันสมัย แบบเนี้ย